จิบน้ำต้านโรค สวัสดีครับ ผมธนพจน์ แพสุวรรณครับ วันละอย่างน้อย 8 แก้วหรือ 2 ลิตร อยากให้ท่านจิบน้ำแทนการดื่มน้ำนะครับ ดื่มอึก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 เนี่ยอาจจะเป็น โทษมากกว่าประโยชน์นะครับ จิบน้ำนะครับ เหมือนคนจีนโบราณนะฮะที่อายุยืนนะครับเขาเรียกว่าจิบน้ำชานะครับเขาก็จิบไปเรื่อยจิบทั้งวันนะครับ เราลองมาเลียนแบบบรรพบุรุษเราดีไหมครับนะครับ อีกอย่าง ระบบกลไกในร่างกายจะได้ดูดซึมน้ำได้อย่างพิถีพิถันนะโทษของการ ดื่มน้ำน้อยเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับ สิ่งที่ผมกลัวนะครับก็คือความ แก่ก่อนวัยนะครับ แก่ก่อนวัยเพราะว่าร่างกายขาดน้ำก็ไปดึงน้ำจากส่วนที่เต่งตึงต่างๆในร่างกายในผิวหนังมาใช้ อันนี้ท่านต้องระวังอย่างเป็นเรื่องซีเรียสเลยนะครับ อันที่2ก็คือเรื่องของความหนืดของเลือดอาจจะทำให้การเต้นของหัวใจเนี่ย ทำงานหนักเกินไปเมื่อเลือดหนืดเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เวลาหัวใจบีบอัดเนี่ยต้องใช้แรงบีบอัดมากก็ทำให้ความดันสูงนะครับเส้นเลือดฝอยที่เปราะๆอาจจะแตกได้อันนั้นนำมาซึ่งโทษมหันต์หลายๆเรื่องนะครับจิบน้ำนะครับทั้งวันจิบน้ำนะครับจิบน้ำเรื่อยๆจิบน้ำโดยเฉพาะนะครับเมื่อท่านตื่นนอนเนี่ยน่าจะมีแก้วน้ำ1แก้ววางอยู่ที่หัวเตียงนะครับจิบนะครับเพื่อเป็นการสตาร์ท วันใหม่อันสดใสของท่านนะครับทำให้ร่างกายรับรู้แล้วว่าเอ้ยฉันจะตื่นแล้วนะข้างในจะได้รับทราบกลไกอวัยวะต่างๆจะได้เริ่มทำงานนะครับง่ายๆนะครับสาระดีๆวันละนิดวันละหน่อยนะครับในการใช้ชีวิตร่วมกันนะครับต้านไวรัสโควิดช่วงนี้นะครับสาระดีๆวันนี้นะครับจากสปอนเซอร์น่ารักน่ารักของผมเดียวล่าเลอค่าจากภายในเจอกันทุกวันนะครับผมธนพจน์ แพสุวรรณสวัสดีครับ